โรงพยาบาลหมดแล้วเหรอ
ตัวมาเลยบอกรถฟอร์มอะไรรถฟอร์มอะไรมึงมึงรถฟอร์มตัวบ้าไอ้สัตว์ที่ขยะที่กูที่ตัวกลัวไอ้สัตว์ที่ตัวหายสัตว์ที่กระจอกไอ้เด็กเหี้ยนะ
อยู่บนเขาคันนึง
หวยเล่นอากาศไอ้เด็กเหี้ยกระแดะบอกว่ากูรถตัวมึงตัวมึงบ้าไอ้สัตว์ใส่สีดำจริงไม่ไหวคุยโดนสีชมพูตบไอ้เด็กเหี้ยอันนี้มันไม่เกี่ยวที่มันไม่ได้เกี่ยวที่สีศูนย์เว้ยเกี่ยวที่ฝีมือไอ้เหี้ยขยะ เหี้ยแก๊งเด็กเป็ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งก็จนเหี้ยจนก็จนไอ้คุยกระแดะกระแดะกระแดะห้าวกระแดะฟอร์มเยอะไอ้สัตว์แอร์ดอกก็แพ้กูทุกลูก ไอ้ขยะมึงไหวกับพวกกูว่ากูถามจริงดิไอ้น้อง ไอ้สัตว์ที่ตัวหา เน่สัตว์เดมโดนโดนโดนผู้สูงวัยโดนผู้สูงวัยกูเต้นดิไอ้เหี้ยไง
ชานนท์โฟโต้ไหนป่ะชานนท์โฟโต้ไหนป่ะโฟโต้ไหนป่ะ โฟโต้รูปไหนป่ะ
นี่นะโดนโดนผู้สูงวัยกูดิโดนผู้สูงวัยกูดิยี่ขยะไอ้สัตว์ยี่ตัวกลัวยี่ตัวหาไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ย ไป
ขออนุญาตวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาล
ไอ้เหี้ยนี่กูจะดีใจดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงด่ามันเนี่ย ไอ้เหี้ย
มันกากไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นกับมันหรอกมันกากไอ้เหี้ย
ที่มันบัฟมันบัฟพี่เขียวเลยมันบัฟฟัง
เออห่วยด่าลูกพี่กูสัตว์ลูกพี่กูนั่งนิ่งไอ้เหี้ย
เออมึงบัฟมันหรือบัฟกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ได้ด่าด่ากูดิสัตว์กูด่ามึงได้เป็นชั่วโมงอ่ะแล้วไอ้สัตว์กูเตะหน้าพี่ไปดิเหี้ย ไป ไป หวยเหี้ย
เจ๊กูลั่นจัดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันด่ามึงทำความเข้าใจนี่มันมันด่ามันหรือมันด่ากูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์เดี๋ยว
ไม่พี่ไล่ใครนะพี่
เออ มึงไล่มันหรือไล่กูเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็นอนอยู่ของมันเฉยๆเนี่ยกูเพิ่งเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยกู
เออพี่เปิร์พอพอพี่เปิร์พี่เปิร์ เอาพี่เปิร์ต่อพี่
เหมือนไล่พวกกูอะพวกกูยืนเต้นกันอยู่
เออไอ้เหี้ยมันก็นอนอยู่ของมันเฉยๆก็ได้ไอ้เหี้ย
ด่าพี่เขียวสูงวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียด่ายังไงให้เจ็บทั้งสองฝั่ง
พี่
เออไอ้เหี้ย
ด่าพี่เขียวไม่เท่าไหร่ผมเห็นผมเห็นเขาถือเขาวิ่งไล่ตามด่าเลยอ่ะในยันในโรงพยาบาลตอนนอนเตียงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮ้ยเอ้ยเป็ดลูกกูยังอยู่ในหัวกูอยู่เลยตอนเนี้ยยังไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวถอนให้เดี๋ยวหนูถอนให้เดี๋ยวหนูถอน